มันเรือหรือมันเป็นรถ
เออ
มันลอยน้ำได้แล้วก็ใช้ เป็นน่าจะเป็นแบบเหมือนโป๊ะนะ
เออเออ
แล้วก็
ประมาณกึ่งเรือกึ่งรถ
ไม่ใช่มันเป็นโป๊ะนั่นแหละแล้วก็มีไอ้ตรงนั้นนะไอ้ที่หมุนไปหมุนมาคือจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าเคลื่อนข้างหลัง
อืม
เป็นรถเก็บผักตบนะครับ
ทำลายผักตบนี่แหละ
น่าจะเป็นของพวกกรมชลประทานนะ ไม่เคยเห็น <laughs> เลยเดินเลยมาถ่ายคลิปเผื่อใครที่ว่าไม่มีชลประทานแบบนี้จะได้เห็นครับผม ก็เดินหน้าถอยหลังก็ใช้ล้อเหมือนนั่นแหละ กังหันนะปั่นน้ำ
อืมอืม
เดินหน้าให้หลังครับ ผมก็ไม่รู้ว่ารถอะไรนะผมถ่ายให้ชมครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่เคยเห็น
เพื่อผู้ใดเพิ่นรู้อยู่นี่นะเป็น
แต่น่าจะเป็นของกรมชลนะเพราะว่าเหมือนว่าเขาจะ มันจะดูดผักเข้าไปอ่ะเห็นป่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ที่บ้านไม่มีครับ <laughs> เพิ่งเคยเห็นครับผมเลยต้องถ่าย แต่เขามีน่าจะมีนานแล้วแต่ว่าวิถีชีวิตแถวบ้านเราไม่ค่อยมี นี่เขาเก็บผัก ทำให้บึงโล่งๆนะ มันไม่ใช่ผักตบนะมันเป็นผักกระเฉดหรือเปล่า
อืมผสมผสมปนเปกันไป ผักกระเฉดผักกระเฉดอืม
แล้วเขา พอปั่นแล้วมันไปไหนอ่ะ มันบดเหรอ
อืม
แต่เหมือนว่ามันไหลไปข้างหลังด้วยนะ
ก็สิปลากินแน่แหล้วกันปั้นๆบดๆไปพุ่นเลย
น่าเป็นของหลวงนะเพราะ
ของหลวงนั่นล่ะ
น่าจะมีการหลวงเพราะชาวบ้านคงไม่มีใครลงทุนไอ้ตัวนี้น่าเป็นล้านนะผมว่า
ประมาณนั้น
ล้านขึ้นนะ เพราะมันมีลอกด้วยนะ
อืม
สายพานขับเคลื่อนดูดเข้าไปปื๊ดเห็นไหม เห็นไหมเดินหน้าถอยหลัง ใช้ล้อวิทน้ำมันน่าจะเป็นโป๊ะ
อืม
เป็นเหล็กโปร่งๆแล้วก็ใช้ขับเคลื่อนโดยเนี่ย เห็นไหมเดินหน้าก็หมุนหมุน โอ้สุดยอดเลย เครื่องทำลาย ผักตบ
อืม
แต่นี่เขาไม่ทันมันดูดเข้าไปครับเห็นไหมท่านผู้ชม มันก็ทำมันดัดแปลงมาจากพวกเครื่องสีข้าวพวกอะไรอย่างเงี้ยแหละใช่ไหม
อืม
รถสีข้าวอะไร เห็นไหม นี่โอ้โหเจ๋งอะ เห็นปะ นี่ โอ้นี่ดู นี่เขาถ่ายให้เราดูด้วยไหมเขาเห็นเราถ่ายอยู่ นี่เขาดู โหเจ๋งอะ แล้วใครดูไปไหน อ๋อ ดูนี่นะ มันลอยอยู่ในน้ำครับ เครื่องตัวนี้น่าจะหลายตังค์20 ล้านถึงไหม10 ล้าน แต่มองว่ามันทำงานช้า โครงสร้างมันเหมือนรถไถอ่ะเหมือนว่ามีฐานแล้วถ้ามองแบบเผินๆมองไกลๆไม่รู้นะเหมือนว่ารถไถอะไรประมาณเนี้ย แต่ไม่ใช่เลย มันใหญ่มากครับนี่ผมถ่ายประมาณ500 เมตรอ่ะ ไหนมา ห่างวางได้ด้วย ปึ๊บ นี่ ดูดเข้าไปดูดเข้าไปปัน ทำอะไรอย่างก็ทำอะไร ใครรู้มั้งว่าทำอะไร แต่น่าจะเป็นเครื่องย่อยสลายผัก นะ
ประมาณนั้น
เพื่อว่าให้เบิกคลองเบิก ให้มันฟ้างขึ้นนะครับไม่ให้ผักมัน ให้เรือมันสัญจรได้หรือเปล่าให้น้ำมันเดินดี ไม่ให้มันแน่น โอ้น่ะทะเล นั่นแดงหมดทั้งนั้นเลยนะ โอ้ เคยเห็นกันไหมครับ ดูครับดู น้ำลึกนะครับน้ำลึกท่านผู้ชม ผมไม่เคยเห็น ตัวนี้ผมว่ามันต้อง20เคยไปถ่ายรถนั่นทีแล้วอันนี้ต้องเป็นต้อง20 ล้านขึ้นถึงไหม รถถ่ายคันเล็กๆนี่เท่าไหร่ ล้าน
อัน รถไถอันรถไถที่เขาเจ้าใส่ปรับทงปรับสีก็คันเป็นล้านคือกัน
สุดยอด มันแต่ว่ามันทำงานช้าโอ้มันบดเห็นไหมครับ
อืม
มันเป็นเครื่องทำลายผักนี่แหละ พวกที่ทำให้ที่มันล้ำมาในคลองก็คือทำให้มัน คือทำลายผักตบไปแหละ เคยเห็นแต่ในทีวีครับ
ละม่วนเนาะ อืมอืมอืม
แต่มันทำงานช้ามากเลยนะ
อืม
มันค่อยๆอืดเนี่ย เก็บผักตบ
เออมันดูดพักดูดขึ้นมาแล้ว
ดูแป๊บมืด โอ้ทำลายโอ้โหสุดยอด นี่เขายกแล้วยกมืด มันเป็นโป๊ะแหละเห็นมันโยกได้มันเป็นโป๊ะขับเคลื่อนโดยใช้นะไอ้ล้อของมันนะตักน้ำเดินหน้าก็ตักข้างหน้าพลังก็ตักข้างหลังขับเคลื่อนอย่างนั้น
อืมอืมอืม อืม อืม
แล้วก็ดูดเข้าไป ประมาณเหมือน รถ เกี่ยวข้าวประมาณนั้นแหละ
นั่นมันดูดผักขึ้นมาแล้ว
ดูดผักเข้าไป ปึ๊บโอเคครับ
บ่เคยเห็นบ่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
เอาง่ายๆบ่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นจริงๆครับไม่เคยเห็นจริง
บ่แม่นหยังดอกบ่เคยเห็นซื่อๆ
แต่เคยดูในคลิปเขาว่าดูเคยเห็นอยู่ของต่างชาติแต่ของในไทยผมไม่ค่อยเคยเห็นไง เคยเห็นแต่ว่าแมคโครลงไป แมคโครลงไปในโป๊ะแล้วก็ ลอกแต่นี่น่าจะเป็นเครื่อง เป็นรถที่มาทำการเฉพาะครับ นู่นเอาไปทิ้งอ๋อเขาไม่ปนเขาเอาไปบดเข้าไปในเครื่องแล้วเขาจะ เท
ทิ่มไว้ข้างเทิง
ทิ้ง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 ด้วย
อืม
อ๋อ นี่ทิ้งแล้วอ๋อ อ๋อทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้อ๋อนั่นเห็นไหม เอาไปทิ้งผมนึกว่าบดให้ปลากิน ก็เป็นเครื่องที่เก็บผักตามนี่แหละครับแต่เราไม่รู้ว่าจะเรียกไปทางการเป็นไงคือรถเก็บผักตบแหละเครื่อง โป๊ะเรืออะไรก็ไม่รู้มันลอยน้ำได้ใช้ การขับเคลื่อนโดย การปั่นน้ำนะเดินหน้าไปข้างหน้าเดินข้างหลังใช้ระบบไฮดรอลิกทั้งหมดเหมือนรถสี่ข้ารถอะไรเงี้ย โอ้เลยไปแล้วโอเคครับ ชมแค่นี้แหละ